เจพุทธานุสติทิปิโสพะควารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรสัมปันโนสุกโตโลกวิทวนุตตะโรปุริสาธรรมสาราิสัทธาเทวามนุษานางพุทโธพะควาติแธรรมานุสติสวากขาตัพควาตาธรรมโมสันทิติโกอาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญโกปัจัตตังเวทิตาโพวิโยหิติ9สังคานุสติสุปฏิปันโนพัควาโตสาวกสังโคชุปฏิปันโนพัควาโตสาวกสังโค ยายาปฏิปันโนพระควตตสาวกสังโฆสามีจิติปันโนพระครวตตสาวกสังโฆญาีิทางจตาริปุริสัยคานิอัฏฐาปุริสสาบุคราเอสาพระควตตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขีเนโยอัญชาลีกระเนโยนุตรังปุญญาขีตังโลกัสสาติสิบจินนามณีปียะมันตังจินนามณีปิยามันตังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสีนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโปตันจามหาราชาตะวัน นางโปสัตถุโนทีปังกาลิเทโวสุปโปเทเสทีส่กินจีเทโวเยสโกปะชางทัศมิงกินในบาทตาปียังกันตังสาริพุตโตพระวันตูเมสิทิลาฟังชนานเยมะนีจินดาปียังจะท่านางสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะสิเอสกัตตวาสกัตวกตวาพุทธรัตนางอุสถังอุตมังวารังหิตังังเทวามนุษสานางพุทธเตชีนะโสทินานาสันตุปทวาสัพเพทุกขาบูปะเสมนตุเต สกตวาธรรมรัตนางโอสถาอุตมังวรางอาปาริราหูปะสัมมานังธรรมเตชีนะโสทินานาสันตุปทบาสพเพยพยาบูปะเสมนตุเตสกัตวาสังฆรัตนางโอสถงนุตมังวรางอาหูในยัางปงหูเนยังสังฆาเตชีนะโสทินานาสันตุปทวาสพเพโรคาบูปะเสมนตุเต เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสพระครางสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปโนสุกโตโลกวิทูอนุตโรปุริสสะธรรมสารติสัทธาเทวามนุษสานังพุทโธพระควาติแปดธรรมานุสติสวาขาโตพระควตาธรรมโมสันติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะญียโกปัจจตังเมติตาโพวินยูหิติก้าสังขานุสติ สุปฏิปันโนภะขวตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะขวตโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะขวตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะขวตโตสาวกสังโฆยาติทางจิตตาฤิปุริสัยยุคานิอัถาปุริสสะบุคลาอิสะภะขวตโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขีนโยอัญชลีกรณนิโยอนิตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สิบจินนามณีปิยมันตังจินนามณีปิยมันตังยะสังฆาสังโกนะอุปสันติสินิหังมาตาปิตาวะโอระหังปะพันปะโพตันจามหาราชาตะวังวังโปสัตถุนทีปังกาเลเทวสุโพเสธิกินจิเทวเยสักโกปัดชังทัศมิงกนเนวะทตาปิยังกันตังสาลิปุโตพะวันตุเมสิทธิลาพังชนะเยมณีจินดาปิยังจะทะา นางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมามะสิเบศกตวาสกตวะผู้ทธรัตนังอุสธรรมอุตมังวรังหิตังเทวามนุษยานังพุทธเตเชนะโสทินานณสันตุปัฏฐาสัพเพทุขาวุปัสเมนตุเตสกตวาธรรมารัตนังอุสธรรมอุตมังวรังปาริราหูปะสัมะนางธรรมเตเชนะโสทินานสันตุปัฏฐาสัพเพพระวัสัพเพพยาวุปัสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวารังอหุนยัางปะหุนย่างสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุพะทวาสาเพรุคาบูปะเสนตุเตเจตผูทานุสติติปิโสพระควาลังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารสัมปันโนสุโกโตโลกะวิทุอนุตตะโรปุริสัทธมสารถิสัทธาเท,าทวามนุสสานังพุทโภคว,วาติ แปดธรรมานุสติสวาขาตัวภควตาธรรมโมสันทิติโกกการิโกเอหิปัสิโกโอปะณญยโกปัจจตเตมิทัพโวินโยหิตติเจ็ดสังขานุสติ หนึเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะขวโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภะขวโตสาวกสังโคยายาปฏิปันโนภะขวโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภะขวโตสาวกสังโคยติทานจิตายิปุริสัยขานิอัฏฐาปุริสสาบุคลาเอสาะภะวโตสาวกสังโคอหเนโยปาหเนโยทักขเน,นโยอัญชาดีกระระัลลินโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติสิบ จินามณีปิยมันตังจินามณีปิยมันตังยะสังธาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะพูตันจามหาราชาตะวันมังโปสัตถุโนทีปังกาเดเทวสุโปเสธีคินจีเทวเยสโกปัจชงทัศมิงกินวาทัตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภาวันตุเมสิทธิเอลาพังชนะนัยยมณีจินดาปิยังจะทานางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สิบเอสกตวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรางหิตตังเทวามนุษยานังพุทธเตชเชนะสโสธินานัสสันตุปทาวาสเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปัสสามานังธรรมเตชเชนะโสธทินานัสสันตุปทวาสเพทพญาวูปัสเมนตุเตสกตวาสังขรัตนังโุสถังอุตมังวรางอาหุนยังปาหุนยังสังเค เตเชียนาสุทินานาสันตุปทาวาสัพเพโลคาอุปสเมนตเต